คุณเคยจินตนาการภาพสงครามกลางเมืองในโลกของปรัชญาไหมครับ ไม่ใช่การเถียงกันเล่น ๆ ในร้านกาแฟนะครับ แต่เป็นสงครามจริง ๆ สงครามทางปัญญาที่แบ่งแยกนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ออกเป็นสองค่ายอย่างชัดเจน สองค่ายที่ไม่คุยกัน ไม่ยอมรับกัน และมองว่าอีกฝ่ายเป็นพวกนักปรัชญาจอมปลอม เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ คือเสียงจำลองบรรยากาศจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองเก้า ในเมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่นั่น ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บของเทือกเขาแอลป์ส ปรัชญาได้แตกออกเป็นสองเสียง อย่างไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกตลอดกาล การปะทะกันครั้งนั้น มันไม่ใช่แค่การถกเถียง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่ลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ความคิดสมัยใหม่ ในตอนนี้เราจะย้อนเวลากลับไปเป็นพยานในห้องประชุมนั้น เราจะไปสำรวจสนามรบทางปัญญาแห่งนี้ เพื่อหาคำตอบว่า อะไรคือชนวนของสงครามครั้งนี้ทำไมนักปรัชญาถึงเกลียดกันได้ขนาดนั้น และที่สำคัญที่สุด ในซากปรักหักพังของสงครามครั้งนี้ มีความหวังที่จะสร้างสะพานเชื่อมรอยร้าวนี้กลับคืนมาได้บ้างหรือไม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ The Secondary Podcast รายการที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของความคิดผ่านสายตาของนักคิดอีกทอดหนึ่ง และนี่คือซีรีส์พิเศษของเรา Field Notes บันทึกภาคสนาม ที่เราจะเปลี่ยนแนวคิดที่ซับซ้อนให้กลายเป็นประสบการณ์เสียงที่สมจริง ใน episode นี้เราจะดำดิ่งลงไปในประเด็นที่ถือว่าเป็นรอยแผลเป็นที่ใหญ่ที่สุดบนใบหน้าของปรัชญาสมัยใหม่ นั่นคือการแบ่งแยกครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างสองค่ายปรัชญาที่เรียกว่า ปรัชญาวิเคราะห์ หรือ analytic philosophy และปรัชญาภาคพื้นทวีป หรือ continental philosophy ซึ่งนักปรัชญาอย่าง ซี จี Prado ถึงกับเรียกมันว่าไม่ใช่แค่ความไม่เห็นพ้องต้องกัน แต่เป็นเขตสงครามทางปัญญา หรือ intellectual war zone เลยทีเดียว และเรื่องราวทั้งหมดที่จุดประกายสงครามนี้ขึ้นมา มันเริ่มต้นขึ้นในห้องประชุมเล็ก ๆ ที่ดาวอสในปี หนึ่งเก้าสองเก้า ที่เราได้ยินกันไปเมื่อตอนต้นนั่นแหละครับ การเผชิญหน้ากันของสองยักษ์ใหญ่ทางความคิด ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของปรัชญาไปตลอดกาล ก่อนที่เราจะไปถึงจุดแตกหัก เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมรอยร้าวนี้มันถึงได้รุนแรงนัก ลองนึกภาพศาสตร์สาขาอื่นดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ ชีววิทยา หรือกฎหมาย ถึงแม้จะมีสาขาย่อยแตกแขนงออกไปมากมาย แต่ลึกๆแล้วทุกคนก็ยังรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเดียวกัน มีเป้าหมายพื้นฐานร่วมกัน แต่ปรัชญานี่สิครับ มันกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง กว่าหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ปรัชญาถูกแบ่งออกเป็นสองค่ายหลักๆ ที่แทบจะไม่สื่อสารกันเลย ค่ายแรกคือปรัชญาวิเคราะห์ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ ปรัชญากลุ่มนี้ก็เหมือนกับวิศวกรหรือนักวิทยาศาสตร์ของโลกความคิดครับ พวกเขาสนใจความชัดเจน ตรรกะที่รัดกุม การวิเคราะห์ภาษาอย่างละเอียดแม่นยำ เพื่อขจัดความกำกวม พวกเขาเชื่อว่าปัญหาทางปรัชญาส่วนใหญ่เกิดจากความสับสนทางภาษา ถ้าเราใช้ภาษาให้ถูกต้อง ปัญหาเหล่านั้นก็จะหายไปเอง เครื่องมือหลักของพวกเขาคือตรรกศาสตร์ใหม่ และมีวิทยาศาสตร์เป็นต้นแบบของความรู้ที่น่าเชื่อถือที่สุด ค่ายที่สองคือปรัชญาภาคพื้นทวีป น่าชื่อนี้ได้มาเพราะนักคิดส่วนใหญ่อยู่ในแถบภาคพื้นทวีปยุโรป โดยเฉพาะเยอรมนีและฝรั่งเศส ถ้าพวกวิเคราะห์เป็นวิศวกร พวกภาคพื้นทวีปก็อาจจะเปรียบได้กับนักประวัติศาสตร์ นักวิจารณ์สังคม หรือแม้แต่ศิลปินครับ พวกเขาสนใจประเด็นที่ใหญ่กว่านั้น สนใจประสบการณ์ของมนุษย์ การดำรงอยู่ ความหมายของชีวิต ประวัติศาสตร์ อำนาจ และโครงสร้างทางสังคมที่หล่อหลอมเราขึ้นมา พวกเขามองว่าการพยายามย่อปรัชญาให้เหลือแค่ตรรกะ และภาษาที่ชัดเจนนั้น เป็นการมองข้ามมิติที่ลึกซึ้ง และสำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์ไป ทั้งสองค่ายมองหน้ากันไม่ติด ฝ่ายวิเคราะห์มักจะมองว่าพวกภาคพื้นทวีปเขียนอะไรก็ไม่รู้ กำกวม คลุมเครือ ไม่ต่างจากบทกวีที่ไร้ซึ่งความหมายเชิงตรรกะ ในขณะที่ฝ่ายภาคพื้นทวีปก็มองว่าพวกวิเคราะห์นั้นคับแคบ ติดอยู่ในกรอบของวิทยาศาสตร์และตรรกะ จนกลายเป็นเพียงแค่ช่างเทคนิคทางความคิดที่หลงลืมคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตไป แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ สองค่ายที่เกลียดกันเข้าไส้ขนาดนี้ แท้จริงแล้วเกิดมาจากครอบครัวเดียวกันครับ เรื่องต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ในมหาวิทยาลัยของเยอรมนีและฝรั่งเศส ณ ตอนนั้นกระแสความคิดที่ทรงอิทธิพลที่สุดคือ ลัทธิคานท์นิยม หรือ Neo-Kantianism ซึ่งเป็นการพยายามตีความและสานต่อปรัชญาของอิมมานูเอล คานท์นักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ชาวเยอรมัน พวกเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาเดียวกันมาก่อนครับ พวกเขาต่างก็พยายามแก้โจทย์ใหญ่ที่คานท์ทิ้งเป็นมรดก โจทย์นั้นคืออะไร คานท์บอกว่าความรู้ของมนุษย์เกิดจากการทำงานร่วมกันของสองสิ่ง หนึ่งคือ ความคิดบริสุทธิ์ หรือโครงสร้างในหัวเรา และสองคือ ข้อมูลดิบจากประสาทสัมผัสที่เราได้รับจากโลกภายนอก ปัญหาก็คือ แล้วสองสิ่งนี้มันเชื่อมกันได้อย่างไร มีช่องว่างระหว่างความคิดในหัวกับความเป็นจริงภายนอกอยู่หรือไม่
นี่คือจุดที่เมล็ดพันธุ์แห่งความแตกแยกเริ่มถูกหว่านลงไปครับ ในลัทธิคานท์ใหม่เองก็แตกออกเป็นสองสำนักย่อยๆ ที่ให้คำตอบต่อคำถามนี้ต่างกัน สำนักแรกคือสำนักมาบูกนำโดยแอนส์ คาสซิเรอร์ พวกเขามองว่าเราสามารถเชื่อมช่องว่างนี้ได้ด้วยตรรกะ ความรู้ไม่ใช่การถ่ายภาพความจริงแบบนิ่งๆ แต่เป็นกระบวนการสร้างสรรค์ที่ไม่สิ้นสุด โดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ในการนิยามสิ่งต่างๆ มุมมองแบบนี้ให้ความสำคัญกับระบบที่เป็นทางการ และความสัมพันธ์เชิงตรรกะ ซึ่งมันเข้ากันได้ดีมากกับความก้าวหน้าของฟิสิกส์สมัยใหม่ในยุคนั้น แนวคิดนี้จะกลายเป็นรากฐานสำคัญของปรัชญาวิเคราะห์ในเวลาต่อมา สำนักที่สองคือ สำนักตะวันตกเฉียงใต้ ที่ซึ่งนักปรัชญาคนสำคัญอย่างมาร์ติน ไฮเดกเกอร์ ได้รับการฝึกฝนในช่วงแรก สำนักนี้ยังคงเชื่อว่ามันมีช่องว่างระหว่างความคิดกับความเป็นจริงอยู่เสมอ พวกเขาสนใจความตึงเครียดระหว่างการคิดอย่างเป็นระบบ กับการดำรงอยู่ที่ดิบเถื่อน และไม่อาจจับยึดได้ด้วยตรรกะเพียงอย่างเดียว แนวคิดนี้เองที่จะแตกหน่อออกไปเป็นปรัชญาภาคพื้นทวีป รอยแยกเล็กๆ นี้ได้ส่งผลต่อวิธีที่แต่ละค่ายมองประวัติศาสตร์ปรัชญาของตัวเองด้วยครับ ฝ่ายวิเคราะห์มักจะเล่าประวัติศาสตร์โดยลากเส้นตรงจากเดการ์ตมาถึงคานท์โดยเน้นไปที่เรื่องตรรกะและญาณวิทยา หรือทฤษฎีความรู้ ส่วนนักคิดสายอุดมการณ์เยอรมันที่ตามคานท์มาอย่างเฮเกล นิเชอร์ หรือไฮเดเกอร์ พวกเขามองว่าเป็นแค่ทางโค้งที่โชคร้าย เป็นการเลี้ยวผิดเข้าดงของความคิดที่มืดมนและลึกลับ ในทางกลับกัน ฝ่ายภาคพื้นทวีปกลับโอบรับสายธารความคิดที่ฝ่ายวิเคราะห์ปฏิเสธ พวกเขามองว่าปรัชญาไม่ใช่การแก้ปัญหาที่เป็นนามธรรมและอยู่เหนือกาลเวลา แต่เป็นการขบคิดกับคำถามที่เป็นรูปธรรม ที่ถูกโยนขึ้นมาโดยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภาษาในยุคสมัยนั้นๆ ความตึงเครียดที่คุกรุ่นอยู่ใต้ผิวน้ำนี้กำลังรอวันที่จะระเบิดออกมา แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ ในปี หนึ่งเก้าสองเก้า ที่เมืองดาบอส ที่ซึ่งยักษ์ใหญ่สามคนแห่งโลกปรัชญา ได้มาเผชิญหน้ากันในห้องเดียวกัน คนแรกคือแอนส์ คาซิเรอร์ ตัวแทนของลัทธิคานท์ใหม่ ที่พยายามจะสังเคราะห์ทุกอย่างเข้าด้วยกัน คนที่สองคือรูดอล์ฟ คาร์นัป นักปฏิฐานนิยมเชิงตรรกะหนุ่มไฟแรงจากเวียนนา ตัวแทนของปรัชญาวิเคราะห์ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเกรี้ยวกราด และคนสุดท้ายคือมาร์ติน ไฮเดเกอร์ ผู้ปฏิวัติวงการปรากฏการณ์วิทยา ตัวแทนของปรัชญาภาคพื้นทวีปที่กำลังจะถือกำเนิด การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การถกเถียงธรรมดา แต่มันคือการปะทะกันของวิสัยทัศน์ต่ออนาคตของปรัชญา และมันจะกลายเป็นเหมือนดินปืนที่จุดชนวนสงครามที่กินเวลายาวนานนับศตวรรษ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่ดาวอสคือ การประกาศสงครามอย่างเป็นทางการจากฝั่งวิเคราะห์ นำโดยคาร์แนป ในบทความชิ้นสำคัญของเขาที่ชื่อว่า การกำจัดอภิปรัชญา ผ่านการวิเคราะห์ภาษาเชิงตรรกะ เป้าหมายของคาร์แนปไม่ใช่แค่การวิจารณ์อภิปรัชญาหรือ metaphysics ซึ่งเป็นแกนกลางของปรัชญาแบบดั้งเดิมนะครับ แต่เป้าหมายของเขาคือ การทำลายล้างมันให้สิ้นซาก
ประโยคต่างๆของอภิปรัชญาแบบดั้งเดิมนั้น มันไม่ใช่ประโยคที่ผิด แต่มันเป็นประโยคที่ไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง มันเป็นแค่ประโยค pseudo sentences ปลอมๆที่ละเมิดกฎเกณฑ์ทางไวยากรณ์ของตรรกะ มันจึงไม่มีเนื้อหาใดๆ ที่สื่อถึงความรู้ได้เลย
คาร์แนปยกประโยคสุดอื้อฉาวของไฮเดกเกอร์ขึ้นมาโจมตีโดยตรง ประโยคนั้นคือ Das Nichts Nichtet ซึ่งแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ความไม่มีนั้นทำการไม่มี หรือ the nothing itself nothings สำหรับคนทั่วไปประโยคนี้ก็ฟังดูแปลกๆ อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับคาร์แนปผู้ซึ่งติดอาวุธด้วยตรรกศาสตร์ใหม่ของเฟรเก้และรัสเซล ประโยคนี้คืออาชญากรรมทางความคิดอย่างแท้จริง เขาอธิบายว่าคำว่าไม่มีอะไร ไม่ใช่คำนามที่จะทำกริยาอะไรสักอย่างได้ มันเป็นแค่ตัวบ่งปริมาณเชิงตรรกะ ที่ใช้ปฏิเสธการมีอยู่ของสิ่งต่างๆ เท่านั้น การที่พูดว่าในห้องนี้ไม่มีอะไร ในทางตรรกะแล้วมันมีความหมายเท่ากับ มันไม่เป็นจริงว่า มีสิ่ง x ซึ่ง x อยู่ในห้องนี้ ดังนั้นการที่ไฮเดเกอร์เอาคำว่าความไม่มีมาเป็นประธานของประโยค แล้วใส่กริยาให้มันด้วย คาร์แนปมองว่านี่คือการใช้ภาษาอย่างผิดหลักไวยากรณ์ทางตรรกะอย่างรุนแรง ประโยคแบบนี้อาจจะแสดงออกถึงทัศนคติหรือความรู้สึกบางอย่างได้ แต่มันไม่ได้ให้ความรู้หรือกล่าวอ้างอะไรเกี่ยวกับความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย จากนั้นคาร์แนปก็กล่าวประโยคปิดท้ายที่เจ็บแสบที่สุดประโยคหนึ่งในประวัติศาสตร์ปรัชญา
พวกนักอภิปรัชญานั้น ก็ไม่ต่างอะไรจากนักดนตรีที่ไม่มีความสามารถทางดนตรี พวกเขาเข้าใจผิดคิดว่า สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเป็นงานที่ให้ความรู้ ทั้งที่จริงมันเป็นเพียงแค่การแสดงออกทางอารมณ์เท่านั้น
คำตอบของไฮเดเกอร์ต่อการโจมตีนี้คือการพลิกกระดานทั้งหมด เขายอมรับอย่างเต็มอกเต็มใจเลยว่า เป้าหมายของเขาคือการโค่นล้มอำนาจและเอกสิทธิ์ของตรรกะ
กรอบความคิดที่แข็งทื่อของตรรกะ และวิทยาศาสตร์ที่พวกคุณยึดถือนั้น มันไม่ใช่วิธีเข้าถึงความคิดทางปรัชญาที่แท้จริง แต่มันคืออุปสรรคที่ขวางกั้นเราจากการตั้งคำถามที่สำคัญที่สุดต่างหาก
ไฮเดเกอร์บอกว่าวิทยาศาสตร์และตรรกะจัดการกับสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ เช่นโต๊ะ อะตอม ดวงดาว แต่หน้าที่และที่ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของปรัชญา คือการตั้งคำถามถึงภาวะที่สิ่งต่างๆ มีอยู่ได้แต่แรก หรือภาวะพื้นฐานที่ทำให้สิ่งต่างๆ สามารถปรากฏตัวขึ้นมาให้เรารับรู้ได้ตั้งแต่แรก และเพราะคำว่า being ไม่ใช่แค่สิ่งของอีกหนึ่งชิ้น ดังนั้นเครื่องมือทางตรรกะที่ถูกออกแบบมาเพื่อวิเคราะห์สิ่งของ จึงไม่สามารถทำความเข้าใจ being ได้เลย ไฮเดเกอร์มองว่าการยึดติดกับตรรกะจะขังความคิดของเราไว้ให้อยู่แค่ระดับของสิ่งของ และจะทำให้เราไม่มีวันไปถึงคำถามที่ลึกซึ้งได้ เห็นไหมครับสำหรับคาร์แนปปรัชญาจะต้องยอมจำนนต่ออำนาจของตรรกะและวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะมีความหมาย แต่สำหรับไฮเดเกอร์ ปรัชญาที่แท้จริงจะเริ่มต้นได้ ก็ต่อเมื่อเราตั้งคำถามและโค่นล้มอำนาจนั้นลงเสียก่อน การปะทะกันครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของภาษา มันคือสงครามแย่งชิงวิญญาณของปรัชญา แล้วสงครามครั้งนี้มันลุกลามไปถึงไหน การปะทะกันแค่เรื่องตรรกะและภาษาจะเปลี่ยนโฉมหน้าของปรัชญาทั้งหมดไปได้อย่างไร การปะทะที่ดาวอสไม่ใช่จุดสิ้นสุดครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของรอยแยกที่ขยายกว้างออกไปเรื่อยๆ ในทุกมิติของปรัชญา เราจะมาสำรวจสนามรบอีกสองแห่งที่แสดงให้เห็นว่าสองค่ายนี้เดินแยกทางกันไปไกลขนาดไหน ฝั่งภาคพื้นทวีปมีอาวุธสำคัญคือปรากฏการณ์วิทยาของเอ็ดมุนด์ ฮุสเซิร์ล เขาเสนอว่าปรัชญาควรจะเป็นศาสตร์ที่เข้มงวด แต่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์แบบที่เราเข้าใจกัน ฮุสเซิร์ลบอกว่าวิทยาศาสตร์ไม่อาจให้เหตุผลกับรากฐานของตัวเอง มันต้องทึกทักเอาเองว่ามีสิ่งต่างๆ อย่างเหตุผล หรือความเป็นภววิสัยหรือ objectivity อยู่จริง ดังนั้นฮุสเซิร์ลจึงเสนอวิธีการที่เรียกว่า เอโปเค หรือการวงเล็บความเชื่อของเราเกี่ยวกับโลกภายนอกเอาไว้ชั่วคราว ลองนึกภาพตามนะครับ มันไม่ใช่การสงสัยว่าโลกมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เป็นการกดปุ่มหยุดชั่วคราวกับโลกภายนอก เพื่อที่เราจะสามารถหันกลับมาสำรวจการทำงานของจิตสำนึกของเราเองได้อย่างเต็มที่ เราจะศึกษาว่าสิ่งต่างๆ ปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของเราได้อย่างไร เราสนใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในหัว ไม่ใช่ตัววัตถุจริง ๆ ที่อยู่ข้างนอก ฮุสเซิร์ลเกรงว่าโลกที่ถูกคำนวณด้วยคณิตศาสตร์ของวิทยาศาสตร์กำลังจะเข้ามาแทนที่โลกเดียวที่มีอยู่จริง นั่นคือโลกแห่งชีวิต หรือโลกแห่งประสบการณ์ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน แต่สำหรับฝั่งวิเคราะห์วิธีการที่ต้องอาศัยการสำรวจจิตใจของตัวเองแบบนี้ มันช่างน่าสงสัยและไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลย นักปรัชญาวิเคราะห์ยุคหลังอย่างแดเนียล เดนเน็ตได้เสนอวิธีการที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เขาเรียกมันว่าปรากฏการณ์วิทยาเชิงอ้อม
เราไม่ควรจะเชื่อรายงานจากมุมมองบุคคลที่หนึ่งเกี่ยวกับสภาวะจิตใจของพวกเขาอย่างสนิทใจนะ แทนที่จะทำอย่างนั้น เราควรปฏิบัติต่อคำพูดพวกนั้นในฐานะข้อมูลทางพฤติกรรมชนิดหนึ่ง ที่ต้องถูกนำมาวิเคราะห์อย่างภววิสัย จากมุมมองของบุคคลที่สาม เพราะอะไรน่ะล่ะ ก็ว่าเพราะการสำรวจจิตใจของตัวเอง มันมีโอกาสผิดพลาดได้เสมอไง
เดนเน็ตชี้ให้เห็นว่าเวลาเรารายงานสภาวะจิตใจของตัวเอง มันมักจะมีการมองย้อนหลังกลับไปเล็กน้อย มันมีช่องว่างระหว่างประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง กับการรายงานประสบการณ์นั้นเสมอ และในช่องว่างเล็กๆ นั้นแหละครับ คือความเป็นไปได้ของการจำผิด ตีความผิด หรือแม้แต่การกุเรื่องขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัวสำหรับค่ายที่หมกมุ่นกับความแน่นอนเชิงตรรกะ และการตรวจสอบได้จากภายนอก ความเป็นไปได้ที่ผิดพลาดนี้ทำให้การสำรวจจิตใจของตัวเอง เป็นรากฐานที่ไม่มั่นคงพอสำหรับศาสตร์แห่งจิตใจ จุดยืนที่ชัดเจนที่สุดของปรัชญาวิเคราะห์คือสิ่งที่เรียกว่า การเลี้ยวสู่ภาษา พวกเขาเชื่อมั่นในสองหลักการคือ หนึ่ง เราสามารถเข้าใจความคิดได้ โดยการวิเคราะห์ภาษา และ สอง เราจะเข้าใจความคิดได้ ก็ต่อเมื่อผ่านการวิเคราะห์ภาษาเท่านั้น กอตลอบเฟรเก้ผู้ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นปู่ของปรัชญาวิเคราะห์ ได้ให้กำเนิดแนวคิดที่สำคัญว่า ความหมายไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหัวของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่มีลักษณะสาธารณะและเป็นภววิสัย ความหมายของคำถูกกำหนดโดยบทบาทของมันในภาษาที่ใช้ร่วมกัน และเงื่อนไขที่ทำให้ประโยคนั้นๆเป็นจริงหรือเป็นเท็จ แนวคิดนี้ทำให้ปรัชญาวิเคราะห์มีรากฐานที่ชัดเจนและรัดกุมอย่างที่พวกเขาต้องการ
ในขณะที่ฝั่งวิเคราะห์กำลังเจาะลึกไปที่โครงสร้างของภาษา ฝั่งภาคพื้นทวีป กลับขยายการวิพากษ์วิจารณ์ของพวกเขาให้กว้างและรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก มิเชล ฟูโก นักคิดคนสำคัญของฝรั่งเศส ได้ท้าทายแนวคิดเรื่องความรู้ที่เป็นกลางและเป็นภววิสัยทั้งหมด
ความจริงไม่ใช่สิ่งที่ถูกค้นพบ แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกผลิตขึ้นมา ภายในระบบของอำนาจความรู้ต่างหาก สิ่งที่ถูกนับว่าเป็นความรู้ในยุคสมัยหนึ่ง จะถูกกำหนดโดยกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็นของวาทกรรม ซึ่งผูกติดอยู่กับโครงสร้างอำนาจทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองอย่างแยกไม่ออก
จากมุมมองของฟูโก การที่ปรัชญาวิเคราะห์พยายามจะค้นหากฎเกณฑ์ที่เป็นสากล และเป็นภววิสัยของตรรกะหรือภาษานั้น เป็นความคิดที่ใสซื่ออย่างยิ่ง เพราะตัวกฎเกณฑ์เหล่านั้นเองก็เป็นผลผลิตของอำนาจ ไม่ใช่ผู้ตัดสินความเป็นจริงที่เป็นกลาง ดังนั้นเราสามารถสรุปสงครามนี้ได้เป็น สาม ข้อขัดแย้งหลักๆ หนึ่ง บทบาทของตรรกะ สำหรับฝ่ายวิเคราะห์มันคือรากฐาน แต่สำหรับฝั่งภาคพื้นทวีปมันอาจเป็นอุปสรรค สอง ทัศนคติต่อวิทยาศาสตร์ สำหรับฝ่ายวิเคราะห์มันคือมาตรฐานสูงสุดของความรู้ แต่สำหรับฝั่งภาคพื้นทวีป มันคือสิ่งที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ สาม แนวทางต่อความหมาย สำหรับฝ่ายวิเคราะห์มันเป็นสิ่งภววิสัยและสาธารณะที่อยู่ในภาษา แต่สำหรับฝั่งภาคพื้นทวีป มันผูกติดอยู่กับประสบการณ์ส่วนตัว ประวัติศาสตร์ และอำนาจ รอยแยกนี้ดูเหมือนจะลึกเกินกว่าที่จะมีสะพานใดทอดข้ามไปได้ หรือว่ามันยังมีหนทางอยู่ แม้ว่าประวัติศาสตร์ของรอยแยกนี้จะเต็มไปด้วยการต่อต้านและความเกลียดชัง แต่เมื่อเรามองลึกลงไป เราจะพบกับจุดร่วมและความคล้ายคลึงกันที่น่าประหลาดใจ ที่ท้าทายเรื่องเล่าว่าสองค่ายนี้ไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกันได้เลย หนทางสู่การสมานฉันท์อาจจะเริ่มต้นจากการย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดของพวกเขานั่นเองครับ คุณยังจำชื่อของเอ็ดมุนด์ ฮุสเซล ฝั่งภาคพื้นทวีป และก็อตลอบเฟรเกอร์ ฝั่งวิเคราะห์ได้ไหมครับ นักประวัติศาสตร์ปรัชญาวิเคราะห์อย่างไมเคิลดัมเมตได้ชี้ให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งว่าในช่วงเริ่มต้นของอาชีพของพวกเขา ทั้งสองคนนี้มีความคิดที่คล้ายกันอย่างน่าตกใจ พวกเขาทั้งสองต่อสู้กับศัตรูตัวเดียวกัน นั่นคือลัทธิจิตวิทยานิยม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่ากฎของตรรกะเป็นแค่ผลผลิตทางจิตใจของมนุษย์ ฮุสเซลและเฟรเกอร์ต่างยืนยันตรงกันว่า ตรรกะและความหมายต้องเป็นสิ่งที่เป็นภาวะวิสัย ไม่ขึ้นอยู่กับจิตใจของใครคนใดคนหนึ่ง ดัมเมตถึงกับบอกว่าการที่ทั้งสองคนแยกทางกันในภายหลังนั้น เป็นคำถามที่น่าสนใจ ซึ่งบอกเป็นนัยว่าการแตกแยกนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เป็นเพียงอุบัติเหตุทางประวัติศาสตร์เท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ทั้งสองค่ายก็ต่างเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเลี้ยวสู่สังคม ซึ่งเป็นการสร้างโอกาสให้พวกเขาได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง นักปรัชญาวิเคราะห์อย่างโดนัลด์เดวิดสัน เริ่มเน้นย้ำว่าภาษาและเหตุผลมีธรรมชาติที่เป็นสาธารณะและเป็นสังคม เขาเสนอหลักการที่เรียกว่า principle of charity ซึ่งบอกว่าการที่เราจะเข้าใจคนอื่นได้ เราต้องตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่า พวกเขามีเหตุผลและส่วนใหญ่พูดความจริงเกี่ยวกับโลก ข้อสรุปของเขาก็คือ ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นคนเดียว แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในชุมชนทางภาษาที่เราอยู่ร่วมกัน แนวคิดนี้มันไปคล้ายคลึงกันอย่างน่าทึ่งกับงานของนักปรัชญาเฮอร์เมนูติกส์ทางฝั่งภาคพื้นทวีป อย่างฮันส์เกออกบาดาเมอร์ ที่บอกว่าความเข้าใจทั้งหมดของเราล้วนถูกหล่อหลอมโดยสถานการณ์ทางประวัติศาสตร์ และขนบธรรมเนียมที่เราเติบโตมา ทั้งเดวิดสันที่มาจากสายตรรกะ และกาดาเมอร์ที่มาจากสายประวัติศาสตร์ ต่างก็ปฏิเสธแนวคิดเรื่องการเข้าถึงความรู้จากจุดยืนที่เป็นกลางหรือมุมมองของพระเจ้าเหมือนกัน พวกเขาเดินทางมาถึงจุดหมายที่คล้ายกันอย่างทิศทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความพยายามที่จะสมานฉันท์อย่างจริงจัง อาจจะต้องย้อนกลับไปหาชายคนเดิมที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น อิมมานูเอล คานท์ นักวิชาการชื่อแบร์รี่ สต็อกเกอร์ได้ทำการเปรียบเทียบการอ่านหนังสือสำคัญของคานท์อย่าง Critique of Pure Reason โดยนักปรัชญาจากสองค่ายที่อยู่คนละขั้วโลก ฝั่งวิเคราะห์คือ พี เอฟ สตรอสัน เขาพยายามจะกอบกู้คานท์ในเวอร์ชั่นที่เข้ากับฝั่งตัวเอง โดยคัดเอาเฉพาะส่วนที่พูดถึงโครงสร้างที่จำเป็นของประสบการณ์เชิงประจักษ์ และทิ้งส่วนอื่น ๆ ที่เป็นอภิปรัชญา ฝั่งภาคพื้นทวีปคือมาร์ติน ไฮเดเกอร์ เขาทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เขาใช้หนังสือของคานท์เพื่อเผยให้เห็นรากฐานของ being ที่อยู่เบื้องหลังโครงสร้างเหล่านั้น สต็อกเกอร์เสนอว่าการอ่านทั้งสองแบบนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่ขัดแย้งกัน แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีซึ่งกันและกัน การที่ทั้งสองค่ายต้องกลับไปต่อสู้กับโจทย์หลักของคานท์เหมือนกันทำให้พวกเขามีจุดอ้างอิงร่วมกันอยู่เสมอ บางที ความพยายามของฝ่ายวิเคราะห์ที่จะสร้างความชัดเจน และความพยายามของฝั่งภาคพื้นทวีป ที่จะขุดลึกลงไปถึงรากเหง้าของการดำรงอยู่ อาจเป็นสองขั้นตอนที่จำเป็น และต้องพึ่งพาอาศัยกัน เพื่อที่จะเข้าใจความซับซ้อนของความคิดทางปรัชญาได้อย่างสมบูรณ์ รอยแยกนี้ สงครามกลางเมืองครั้งนี้ บางทีมันอาจไม่ใช่ความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นความตึงเครียดที่บังคับให้ปรัชญาต้องเติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์กว่าที่แต่ละฝ่ายจะทำได้โดยลำพัง สงครามครั้งนี้ บางทีอาจทำให้ทั้งสองฝ่ายแข็งแกร่งขึ้นในแบบของตัวเอง สงครามระหว่างสองค่ายปรัชญาอาจยังไม่จบลงง่ายๆครับ แต่การได้เห็นเส้นทางที่พวกเขาเดินแยกออกจากกัน และความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะกลับมาบรรจบกันอีกครั้ง ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมของภูมิทัศน์ทางความคิดในยุคสมัยของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับ The Secondary Podcast ในซีรีส์ Field Note บันทึกภาคสนาม สวัสดีครับ